วันนี้ช่วงเย็นครับเพื่อนๆห้าโมงกว่าๆนะทริปสั้นๆครับมา เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับก็เลยมาตกผ่อนคลายสักนิดนึงนะครับช่วงเย็นๆนะ นี่ฮะ HAZON TIGRIS ครับ product ใหม่ค่าย HAZON นะครับหมายเหนแบบนี้นะเดี๋ยวลองดูกัน มีเต้มมีตัวให้ได้รับชมหรือเปล่านะครับไป ลุย นี่ครับมาถึงก็ติดเลยครับ <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม โดนครับโดนเพื่อนโดนโดนโดน อุ้ยไม่โดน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  อุ้ยไม่โดนนะไม่โดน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 เอาไหมเอาไหม กัดผิดครับเพื่อนๆกัดผิดครับกัดผิดกัดผิด เขย่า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  นู่นปิวเลยครับผม บอกแล้วกัดอย่ามากัดอย่ามากัดนะเพื่อน เรียบร้อยครับ ไม่พลาดครับเซตฮุกนะ ปังปัง power lift ดีๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเมื่อกี้กล้องแบตหมดพอดีนะเปลี่ยนแบตเรียบร้อยครับ ปลาช่อนยามเย็นครับประมาณ สามสี่ขีดถึงครึ่งกิโลนะตัวนี้นะ ดูดิ นี่ครับผมกัด อะไรนะครับกบย่างโซนใต้ วี หนึ่งนะครับเหยื่อที่เก่าแต่ยังเก่าอยู่บ้างนะ <laughs> นี่ฮะเซตฮุก ปังๆเลยนะครับมาด้วยนะครับคัน HAZON TIGRIS นะครับคันตัวใหม่จากค่าย HAZON นะ อ่าเป็น X-Cross ทั้งคันครับนะครับแข็ง power lift ดีมากเลยนะครับน้ำหนักเบาด้วยนะ เป็นสีเลือดหมูทั้งคันนะครับคันนี้ดูดีไซน์ครับเพื่อนๆนะครับคันราคาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบบาทนะนครศรีธรรมราชนะไปซื้อกันได้ที่ตอนนี้นะครับมีอยู่ที่ร้านนาราคอสเมติกแอนด์ฟิชชิ่งเออนะครับที่ แถวเกาะทวดนะครับอำเภอปากพนังนะ ตัวนี้นะครับ หกฟุตหกสองท่อนนะครับ เซน มี power lift ดีนะครับวัดปลาแบบมั่นใจครับ บินเลย ฝากไว้ด้วยครับคันนะครับ HAZON TIGRIS นะครับราคาไม่แรงนะครับ ยอดครับเพื่อน ฝากไว้ด้วยครับเพื่อนๆนะครับ คัน HAZON TIGRIS แล้วก็กบยางโซนใต้นะครับ วี หนึ่ง เหยื่อเก่าแต่ยังเก่าครับผมสุดยอดครับ ฝากไว้ด้วยฮะ